เอามา เอามันคือเป็นจั่งซี้ล่ะเจ้านาย เอามันไปภาพอีหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน มากินข้าวภาพหยังก็ยามเถาะ ตำบักแตง ปิ้งปลาทูคนละตัวกับผู้เฒ่า ว่าตอนแรกว่าสิป่นแล้วก็กินบักแตงกับ บ่ได้แล้ว เพราะว่าผู้เฒ่าเลาบ่เอา เลาย้านแต่มื้อแกงหน่อไม้มาพู้นล่ะ ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวข้าวใหม่พร้อมเด้ ปิ้งปลาทูเข่งหนึ่งคนละตัว ปลาทูเข่งหนึ่งมีสองตัวก็คนโตกับผู้เฒ่า แต่ว่าตำบักแตงกินมานำบ่ได้ดอก เพราะว่าใส่ มันบ่มีบักนาวแล้วก็บ่มีบักขาม แล้วใส่ใบบักขาม บ่ใส่ใบบักติ้ว นางกินนำบ่ได้ดอก นางไปทางเขา <laughs> พี่น้องเอ้ย อย่ามันเถาะ เอามา ปลาทูคนละตัวกับผู้เฒ่ามื้อนี้ มา สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน พี่น้องเอ้ย ดำๆ มืดๆ มัวๆ ก็ว่ากันไปตามนี่แหละ อยากเฮ็ด ความหมายคืออยากเฮ็ด <laughs> กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บ มา ตำบักแตง บักแตงใส่บักกอก แล้วก็ใส่อัน ยอดบักขาม บักนาวบ่มี หมด บักขามเปียกก็บ่มี หมด <laughs> เงินก็หมด <laughs> ตอนแรกก็มีแต่ออมว่าสิป่นปลาทูเลย ป่นมันก็สิเผ็ด บัดนี้ก็เลยปิ้งให้ผู้เฒ่าซะคนละตัว จบข่าว <laughs> จั่งบ่เผ็ด ยามมันหิวมันเมื่อยกินได้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากัน มา เอาเลย <laughs> เจ้าของผู้เดียวบ่ดอกตัวนึง ใครได้กินข้าวเหนียวอะไรแล้วเท่านั้นแหละ มา เอาเลย อย่าว่าไปซีเรียสมัน ค่อยอิ่ม <laughs> กินแซ่บนอนหลับก็พอละพี่น้อง อยู่บ่ฮอด 100 ปีดอก <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดแผลเลย ตัวนั่ง เข้าไปแม่ก็กิน โอ้ย ตึมเลย น้ำแรง เอ้ย เมื่อย <laughs> สองคนสองคนสองคนสองคมมีแต่ฉันและเธอ <laughs> เราหัวมัน หอดมือเล็กกับมือนั่นแหละ เมื่อ มือเขาช่วยเก็บอย่าง พับหนาไว้มือที่หยอดแล้วที่เก็บ <laughs> อย่างน้อยเก็บเองไม่ได้จ้างเพิ่นคันอยากแม่ยังค่อยจ้างเพิ่นเก็บ มันบ่คุ้มพี่น้อง <laughs> ว่าจะได้กินเขาได้มื้อ เว้นกินเส้นบ่ <laughs> กินได้จักหน่อยก็พอมันสิขึ้น ปิ้งปลาทู ตำบักแตง <laughs> แซ่บ <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขาไม่พร้อมเด้ ซื้อเพิ่นซื้อเพิ่น ของอยู่หอมมาให้เกี่ยว น่าสิ้นเดือนอ่ะ น่าจะสิ้นเดือนนี่ละของเจ้าของ เดี๋ยวไทยเบิ่งเด้อ <laughs> พี่น้อง โอ้ยเมื่อมัน คิดว่าสิบ่กินนะนี่ เมื่อ อยากนอน ย่างลูกก็ย่างอยู่ก็หลับกลางอากาศ เบอร์ บางเที่ยก็ เฮ็ดไปอีหยังก็เดียวก็ดอกก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ <laughs> บ่รู้ว่าเฮ็ดไปเพื่อหยังแต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า แต่ก็เฮ็ดเพื่อเจ้าของอะได้กินเนี่ย <laughs> บ่แม่นเรื่องอาชีพเด้เรื่องทั่วไปหมดทุกอย่าง อันนี้เว้ารวมๆซื่อๆ ก็เรื่องการงานการหยังทุกอย่างล่ะชีวิตประจำวันเฮาล่ะ บ่อยู่ซื่อเด้พี่น้อง เอาอย่าหัวมันตำบักแตงแซ่บ ปิ้งปลาทูแซ่บ <laughs> จบข่าว <laughs> ว่าสิเข้าหาผู้เฒ่า บ่เข้า เข้าสวอยไข้ ขาดยา เพิ่นเพิ่งไปซื้อมาให้มื้อนี้ ยาบ่พอ ปกติแล้วกินมื้อละ 10 เม็ด 10 เม็ด 14 15 เม็ดอะ มื้อหนึ่ง คันอากาศแปรเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> คันอากาศปกติเรากินอยู่ว่ามื้อ 6 เม็ด 8 9 เม็ด 8 เม็ด คันอากาศบ่ปกติเรากินอยู่ประมาณ 10 เม็ด 12 13 15 16 เม็ด พารา โอ้ย ย่างหัวมัน ฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะ ข้อยบ่ตายแล้วก็ตายเท่านั้นล่ะ สองอย่าง <laughs> ปลาทูเข่งหนึ่งคนละตัวมัน เพียงแต่ว่าบ่ให้ตำบักแตงมาซื่อๆ ย่านงานที่เขากลางดึก นั่งก็ซอยอยู่พะยัง คำย่ำสิบ่เป็นหยังคือกันเนาะ มันก็ฝืนสังขารบ่ได้เนาะ สังขารก็คือสังขาร <laughs> สิพอได้บัดนี้ จ่มละ สบายใจแล้ว โอ้ย ตะกี้ก็จ่มแล้วก็เล่า แต่บัดนี้มีช่องแบบนี้ ช่องทางแบบนี้ก็ได้จ่มแบบนี้แหละ <laughs> จักผู้ใดสิรับได้บ่ได้ <laughs> เอา ส่ำนี้พอละ ว้า ครึ่งเดียวเลยปลาทู เขาก็บ่ เรียนมาจากผู้เฒ่า บ่หมดเด้ อย่าสิว่าหมด <laughs> เฮ็ดพอได้เว้าระบายซื่อ เอา ขอบคุณค่ะ